สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เลื่อยอเนกประสงค์ครับ MAGIC-SAW นะครับ เหมาะสำหรับงานช่างงาน ดี ไอ วาย ทั่วไปนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ติดบ้านก็ได้ครับตัวนี้ ไว้ตัดพวกกระจกกระเบื้องไม้เหล็กท่ออลูมิเนียมนะครับ ได้หมดเลยครับ วิธีการใส่ใบนะครับจะอยู่ด้านหลังนี้นะครับ จะมีบอกหมดเลยว่าการใส่ใบนะครับ ใส่ยังไงครับ ตัดไปที่ไหนได้บ้างครับ จะมีบอกหมดเลย มาดูข้างในนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะมีพลาสติกครอบอีกทีนึงครับ เราก็แกะออกมา อ่า ข้างในครับก็จะมีใบครับ ตัดไม้นะครับ อันนี้ตัดพวกกระจกกระเบื้องนะครับ ขวดได้ครับ อันนี้ตัดทั่วไปเลยครับ พวกน็อตตะปูอลูมิเนียมไม้ก็ได้ครับ แล้วก็จะมีหัวกรีดกระจกนะครับ หัวกรีดกระจกก็จะเป็นตรงนี้นะครับ กรีดกระจกกระเบื้องขวดได้ครับนี่ตรงนี้ เป็นลูกกลิ้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวหักกระจกหักกระเบื้องนะครับ นี่เวลาเรากรีดเสร็จนะครับ หักได้ ก็ถ้าใส่ด้านนี้นะครับ ใบจะเป็นตัดตรงอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเรากลับทางนะครับ ก็มันจะตัดเข้าโค้งนะครับ ทำเป็นรูปตัวหนังสือ แล้วก็ตัดเข้ามุมงานต่างๆนะครับ ที่เราออกแบบไว้นะครับ เข้าโค้งเป็นคลื่นได้นะครับ ตัดแล้วก็เอียงลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดขึ้นลงขึ้นลงแล้วแต่ว่างานเราใช้แบบไหนนะครับ แล้วก็ถ้าเอาไว้ตัดพวกขวดหรือว่าตัดกระจกนะครับ หรือตัดกระเบื้องนะครับ ใช้ใบนี้นะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้เลย พวกกระขวดกระจกกระเบื้องเนี่ยครับ ต้องใช้น้ำในการช่วยนะครับ อันนี้จะเป็นใบเพชรนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัดไม้ใหญ่ พวกกิ่งไม้ท่อนไม้นะครับ ถ้าใบนี้นะครับ เราต้องถอดตัวนี้ออกมา ด้าม ด้ามตัวนี้ครับ สามารถถอดได้นะครับ แล้วก็มาใส่ใบนี้นะครับ พวกกิ่งไม้ใหญ่ๆนะครับ มันจะไม่ติดนะครับเนี่ย ใส่ทางนี้ก็ได้ครับ ทางนี้ก็ได้ มันจะมีเกลียวล็อกอยู่ครับ ใส่ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัดแล้วมันจะไม่ติดด้านบนนะครับ ด้ามตรงนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ